โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัยครับ เพลงบังคับ เพลงรำซิมารำ เพลงเลือกเสรีที่1เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญเพลงเลือกเสรีที่2เพลงบูชานักรบและเพลงจับสลากเพลงยอดชายใจหาญครับ
รำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นผูก ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สางทุกข์ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคงคำมาสิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ย รำมาสิมารำเริงระบำกันให้สนุก ยามงานเราทำงานจริงๆไม่ละไม่ทิ้งจะเกิดเข็นผูก ถึงยามว่างเราจึงรำเล่นตามเชิงเช่นเพื่อให้สร้างทุกข์ตามเยี่ยงอย่างตามยุค เล่นสนุกอย่างวัฒนธรรม เล่นอะไรมีระเบียบให้งามให้เรียบจึงจะคงคำมาสิมาเจ้าเอ๋ยมาฟ้อนรำมาเล่นระบำของไทยเราเอ๋ย ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นอยู่ในนภา ทรงกรดสดสีรัศมีทอแสงงามตา แสงจันทร์อารามชายงามส่องฟ้า ไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองใหญ่ งามเอ่ยแสงงามงามจริงยอดหญิงชาติไทยงามวงพักยิ่งดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจากังวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงสมส่วนยั่วยวนหาไทยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติเอ่ยดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นอยู่ในนภา ทรงกรดสดสีรัศมีทอแสงงามตา แสงจันทร์อารามชายงามส่องฟ้า ไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองใหญ่ งามเอ่ยแสงงามงามจริงยอดหญิงชาติไทยงามวงพักยิ่งดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจากังวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงสมส่วนยั่วยวนหาไทยสมเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติเอ่ย น้องรักรักบูชาพี่ที่มันคงกล้าหาญเป็นนักสู้เชี่ยวชาญสมศักดิ์ชาตินักรบ น้องรักรักบูชาพี่ที่มานะอดทนหนักแสนหนักพี่ผจญเกียรติพี่ขจรจบ น้องรักรักบูชาพี่ที่ขยันกิจการบากมันสร้างหลักฐานทำทุกด้านครันครบ น้องรักรักบูชาพี่ที่รักชาติที่รักชาติยิ่งชีวิตเลือดเนื้อพี่พลีอุทิศชาติยงอยู่ยงอยู่ภูมิภพ โอ้ยอดชายใจหาญขอสมานไมตรีน้องก็ร่วมชีวีกอบกรณี กิจชาติแม้สุดยากลำเค็ญ ไม่ขอเว้นเดินตามน้องจะสู้พยายามทำเต็มความสามารถโอ้ยอดชายใจหาญขอสมานไมตรีน้องก็ร่วมชีวีกอบกรณี กิจชาติแม้สุดยากลำเค็ญ ไม่ขอเว้นเดินตามน้องจะสู้พยายามทำเต็มความสามารถ
ครับและนี่คือโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัยครับ และ โรงเรียนสุดท้ายของการแข่งขันระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นครับโรงเรียนบางประกอบวิทยาคมครับ